สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆสุขุสุขคนจ้า ก็มาพบพ้อกับ Ammy คือเก่าค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สิพาเพื่อนๆมาเก็บโอลีฟเนาะจ้าเนาะ ก่อนสิเก็บโอลีฟไปชมวิวก่อน มีมา เป๊บ น้องเบลล่าเนาะค่ะ จะขึ้นไปหยังอยู่คอกไก่พุ่นนะ ขึ้นไปอาบแดดบ่เบลล่า เบลล่า <laughs> น้องแมวเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งค่ะ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งโอลีฟเนาะค่ะเนาะ คนอื่นก็กำลังเก็บอยู่นะ เสื้อสีน้ำเงินพุ่น ต้นนี้ Ammy ก็คือสิได้เก็บมื้ออื่นบ่ คันเลิกงานมาก็สิมาเก็บแล้วพี่น้องเบิ่งค่ะ งามหลายต้นนี้ ต้นเก่านั่นล่ะ ต้นเก่าค่ะ เบิ่งลูกเขาเป็นสีอันม่วงหมดแล้วค่ะพี่น้อง โอลีฟเนาะจ้ะเนาะ อันสีเขียวๆนี่บ่ทันได้พอเก็บเนาะจ้ะ แต่ว่าก็สิเก็บรวมกันเนาะค่ะเนาะ เบิ่งโอลีฟ ปีนี้ว่าแม่นเสียบ่ดกเนาะจ้ะเนาะ มันก็ดกคือกันค่ะ ฮ้อนแฮงหลายเนาะ แต่ว่าคันฝนลงแล้ว มันก็สิเป็นตามฤดูกาลของเขาเนาะค่ะเนาะ พุ้นล่ะ ตัดหญ้าตัดหยอกแล้วค่ะพี่น้อง ก็สิลงไปเก็บข้างล่างพุ้นแล้วกับพ่อปู่ แต่ว่ามื้อนี้ Ammy สิมาเก็บต้นข้างบ้านเนาะค่ะ ก็เลยพาเพื่อนๆมาเบิ่งโอลีฟซะก่อน สะออนหลายพี่น้อง เว้าไปนำก็สะอึกไปนำพี่น้องเอ้ย ดกคักค่ะ หมากน้อยๆนี่หอมแซ่บจะได้จำ มันก็สิเป็นสายพันธุ์ของเขาเนาะ พันธุ์น้อยก็แซ่บ พันธุ์ใหญ่น้ำหลาย แต่ว่าก็แล้วแต่คนมักเนาะ ก็ไปปั่นปน เขาเอิ้นว่าอีหยัง ปั่นปนกันเนาะค่ะพี่น้อง เนาะค่ะ ต้นนี้ต้นที่มีฮังแตนเนาะจ้ะเนาะ สมัยตะเก่ากับ Ammy ก็มาเก็บผักเก็บหญ้าอยู่ใต้ต้นนี้ละจ้ะ แต่ว่าตอนปีนี้บ่ทันเกิดเนาะค่ะเนาะ ต้องให้ฝนลงคักๆ ลูกพลับกะบ่อันนั้นพี่น้อง บ่หลายปีนี้ เบิ่งจ้ะ ส่ำนั่นล่ะ เห็นใบเหลืองๆนั่นบ่จ้ะ ต้นเหลืองๆนั่นล่ะ ลูกพลับบ่งามค่ะ แดดฮ้อนหลาย บรรยากาศดีอยู่จ้ะ มื้อนี้ อาทิตย์หน้าฝนสิตกเพิ่นว่า ก็เลยสิทยอยเก็บเนาะจ้ะเนาะ บ่มีหยังถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง ก็ถ่ายแต่ชีวิตเลาะบ้านนี่ล่ะ สะออนโอลีฟ ทางนี้ก็สิเป็นเขียวแน่ บ่ทันดำหลายเนาะจ้ะเนาะ ก็แล้วแต่กิ่งเนาะจ้ะเนาะ กกมะขามบักอีหยังบ้านเฮานั่นล่ะ กิ่งมันสุกมันก็สุก คันกิ่งมันบ่สุกมันก็สิเขียวเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ผสมปนเปื้อกันไปเนาะจ้ะเนาะ นี่ คันมันสุกแล้ว อาจจะย้อนแสงนี่เนาะจ้ะเนาะ พามาเบิ่งอันนี้พร้อมพี่น้อง สวนผักสวนหญ้า โอ้ย มะเขือเทศกะเบิดแล้วจ้ะ ตรงนี้เป็นอันนั้นเอมี่จ้ะพี่น้อง เขาเอิ้นว่าอีหยัง สปินาจีนั่น บ่แม่น อัสปาราจีก็คือหน่อไม้ฝรั่งเนาะพี่น้อง หน่อไม้ฝรั่ง เดี๋ยวหน้าหน่อไม้กันเนาะ สิได้เอาไปผัดไปแกงอยู่ดอก อันนี้เป็นเขาเอิ้นว่าอีหยัง มันฝรั่ง ต้นมันฝรั่ง มันเกิดเองเนาะ พ่อปู่เพิ่นฝังไว้ เก็บบ่เบิดมันเลยลักเกิดค่ะพี่น้อง ทางนั้นบ่ดกจ้ะปีนี้ พ่อปู่เพิ่นตัดกิ่งตัดอีหยังออกโอลีฟ ก็เลยมีส่ำนี้จ้ะ ดอกกุหลาบก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง บ่งาม เบิดยามมันแล้ว สิเข้าหน้าหนาวแล้วนะจ๊ะเนาะ น้ำก็จักอีหยังดอก พ่อปู่เพิ่นเฮ็ดน้ำหมักน้ำหมึกของเพิ่นนั่นล่ะ มาพี่น้อง มาเก็บโอลีฟนำกัน เดี๋ยวสิไปเอาบันไดอยู่พี่น้อง ถ้าก็สิเก็บเลาะบ้านนี่ละมื้อนี้ ต้นน้อยๆ นี่ซะก่อน นี่ละค่ะ มีมา เปป้า วินี่แล้ว วินี่ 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 นี่ละค่ะ เอมี่เก็บได้หน่อยนึงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเอาบันไดมาปีนค่ะ เพราะว่ากิ่งข้างนอกมันเอาบ่ได้พี่น้อง จ้าเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เอาบันไดมาแล้วเนาะ ต้องใส่บันไดน้อยค่ะ บันไดใหญ่กะเอาไว้ขึ้นต้นใหญ่ๆ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเก็บเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่นะคะ บ่ได้ถ่ายเห็นหน้าดอกจ้ะ <laughs> คนผู้ฮ้ายคือเก่าก็เห็นอยู่ดอกเนาะ สิพามาเก็บโอลีฟค่ะ วิธีการเก็บก็คืออันนี้คือหวีเนาะค่ะ หวีที่มาเก็บโอลีฟเนาะ ผู้ใดบ่เคยเห็นเนาะ เขาเจ้าก็สิขวนเอาจังซี่ล่ะค่ะ ดึงออกมาเนาะค่ะเนาะ ใส่มือก็ได้อยู่จ้ะ แต่ว่ามันบ่ไหวเนาะ คันมันหลายๆ นี่เฮาก็สิขูดลงจังซี่พี่น้อง เดี๋ยวเอมี่สิขูดให้เบิ่ง ขูดมันก็สิหล่นลงไปข้างล่างพุ้นพี่น้อง ขูดจังซี่ล่ะ ถ่ายบ่เห็นนะพี่น้อง กิ่งแล้วแต่กิ่งเนาะ กิ่งใหญ่กิ่งน้อย เบิ่งเอาพี่น้อง ใส่สองมือแล้วจ้ะเด้อ นี่เอมี่ก็คือสิบ่ตกต้นไม้ดอกเนาะมื้อนี้เนาะ ก็สิเก็บให้เบิ่งค่ะ หรือว่าสิเอามืออันนั้นก็ได้พี่น้อง นี่เอามือเก็บเอา ลูกโอลีฟนะจ๊ะเนาะ ฤดูการเก็บโอลีฟค่ะ 1 ปีมีครั้งหนึ่งเนาะจ๊ะเนาะ เก็บโอลีฟบ้านเจ้าของ ได้กินของเจ้าของก็ดีใจค่ะพี่น้อง คือผักคือหญ้าบ้านเฮานั่นล่ะ กินผักที่เจ้าของปลูก ภูมิใจหลาย เบิ่งมือก็ขี้ร้ายขี้ร้ายเด้อพี่น้อง <laughs> มือคนเฮ็ดงานเนาะจ๊ะเนาะ บ่แม่นมือคุณนายค่ะ เอามือขูดลงไปจังซี่ กะสิม่วนอยู่ดอกจ้า เฮ็ดไป สูดอากาศบริสุทธิ์นอกบ้านเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็โอเคอยู่ อ่ะ พี่น้อง จังใดกะ ขอบคุณหลายๆ ที่มาติดตามรับชมนำกันเนาะ เดี๋ยวเอมี่สิถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ ตอนนี้ก็ต้องขอเก็บโอลีฟก่อนค่ะพี่น้อง นี่ ต้นก็บ่สูงปานใดค่ะ เพราะว่าพ่อปู่เพิ่นตัดเนาะ ตัดแต่งกิ่งค่ะ มันจะเก็บง่าย คันซั้นมันสูงแล้วมันเป็นตาย้านค่ะ ขึ้นไปสูงเลยกะย้านตกลงมานะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ นี่ก็ยืนขูดอยู่ใต้ต้นไม้ก็ได้ อ่ะ นี่แหละค่ะผลงาน เก็บได้ส่ำนี้ละจ้ะพี่น้อง ขูดได้ส่ำนี้ละจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มาเก็บต่อแล้วจ้ะเนาะ เก็บข้างบนนั้นสามต้นนั้น ต้นน้อยๆ แล้วแล้วจ้ะ ก็เลยมาเก็บต้นใหญ่อีกพี่น้อง ต้นที่ถ่ายให้เบิ่งอันดกๆ นั่นละ มื้อนี้สิเอาฝั่งนี้ค่ะ ก็คือสิแล้วอยู่ดอก ได้ตะกร้าหนึ่งเนาะค่ะข้างบน แต่ว่าต้นนี้เดี๋ยวก็สิค่ำแล้วจ้ะ ก็เลยต้องเก็บฝั่งหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ มื้ออื่นเลิกงานมาก็สิเฮ็ดต่ออีกเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ก็เริ่มเก็บแล้วพี่น้อง ปีนบันไดนำกันพี่น้อง มันก็เก็บได้หน่อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ บันไดก็พุ้นแล้ว ขึ้นไปพุ้นแล้ว เอมมี่มักขึ้นต้นไม้คือหยังนี่จ้ะ สิพามาเบิ่งใกล้ๆ อีกเทื่อหนึ่ง นี่แหละ ปลายต้นไม้พุ้นพี่น้อง วิธีเก็บก็เก็บคือเก่าค่ะ นี่แหละค่ะ ขูดลงเนาะจ้ะเนาะ ง่ายๆ ค่ะ แต่ว่าต้องใช้เวลาเนาะจ้ะเนาะ ปีนี้คันแฟนหยุดงานก็สิได้เอาเครื่องมาปั่นเอาจ้ะ แต่ว่าเอมี่ก็เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปเนาะ เพราะว่าเลิกงานก่อนสามีก็เลยมาเก็บโอลิฟอยู่คนเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ปู่กับแม่ย่าเพิ่นก็มีแนวเฮ็ดอยู่เนาะจ้ะเนาะ จังใดจังมาเบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ